พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ราคาหุ้น rebound มา สองถึงสาม วันแล้ว โดยเฉพาะวันนี้และต่อเนื่องมาในเช้าวันนี้ จนราคาหุ้นทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบกว่า สอง เดือน ราคาหุ้นที่เราจับตาเคลื่อนไหวบวกชัดเจนตั้งแต่เช้า โดยราคาหุ้นเปิดที่ เจ็ดสิบแปด สตางค์ และขยับบวกต่อเนื่องขึ้นไปสูงถึง แปดสิบหก สตางค์ หรือบวกไปประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มูลค่าการซื้อขายสูงกว่า หกร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันทำการซื้อขายก่อนหน้า เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัททาทาสตีลจำกัดมหาชน ผู้ประกอบธุรกิจเหล็กรายใหญ่ ผลิตและจำหน่ายเหล็กลวด เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณขนาดเล็ก และเหล็กอื่นๆตามความต้องการของลูกค้าเฉพาะราย งบการเงินของกิจการจะสิ้นสุดงวดทุกวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม โดยงวดล่าสุดสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี ห้าแปด ทั้งปีมียอดขาดทุนอยู่ หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท ส่งผลให้มียอดขาดทุนสะสมรวมกว่า สามพันสี่ร้อย ล้านบาท ราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นมาหลังจากที่มีข่าวกระทรวงพาณิชย์เตรียมออกประกาศอัตรา AD ขั้นต้น สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเหล็กลวดคาร์บอนต่ำ และอาจสูงถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่ ปี หลังจากที่มีออกประกาศในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งประเด็นนี้ส่งผลบวกต่อทาทาสตีล ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชนิดสินค้าตรงกับประกาศมากที่สุด เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติวิชนันท์ธรรมบำรุงมองว่าราคาหุ้นขึ้นมาสูงแล้ว อาจจะติดที่แนวต้าน แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสาม สตางค์ ดังนั้นคนที่มีหุ้นอยู่ควรทยอยขายทำกำไร ส่วนคนที่ยังไม่มีหุ้นไม่ไล่ราคา หากจะเข้าเก็งกำไรรอซื้อที่แนวรับ เจ็ดสิบห้า สตางค์ โดยให้จุดคัทลอสไว้ที่ เจ็ดสิบ สตางค์